ดราม่าไม่จบน้าเน็กขอโทษไพรวัลย์ แต่โดนจับโป๊ะโฆษณาเข้ารัวๆ ขอโทษยังไงให้ได้เงิน กลายเป็นประเด็นดราม่ายาวหลายวันสำหรับกรณีไพรวัลย์ วรรณบุตร ประกาศออกจากรายการนินทาประเทศไทยของน้าเน็ก พร้อมกับลุกขึ้นออกไปจากรายการสด โดยที่น้าเน็กแสดงท่าทีตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนทัวร์ไปลงที่ไพรวัลย์ว่าไร้มารยาท ทว่าต่อมาไพรวัลย์ก็ได้ออกมายืนยันว่ามีการตกลงพูดคุยกันก่อนเข้ารายการแล้วว่าขอลาในรายการ จนประเด็นตีกลับไปที่ตัวน้าเน็ก จนต้องออกมาไลฟ์ขอโทษ แต่ก็ยังไม่ทำให้กระแสดีขึ้น เพราะถูกมองว่าเหมือนเป็นการกล่าวขอโทษไปที จนน้าเน็กนั้นก็ต้องออกมาไลฟ์ชี้แจงอีกครั้งและยอมรับว่ามีการพูดคุยกันก่อนรายการ และก็รู้อยู่แล้วว่าไพรวัลย์จะลุกออกไปกลางรายการจริง ยอมรับว่าตัวเองอำมหิตจริงที่ทำแบบนั้นไป เกี่ยวกับเรื่องนี้ เฟซบุ๊กของนารากร ตียายนผู้ประกาศข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นของน้าเน็กออกมาไลฟ์ชี้แจงล่าสุด หลังจากที่เคยออกมาขอโทษแล้วในครั้งแรก และในครั้งนั้นต๊ะนารากรวิเคราะห์ว่าดราม่าครั้งนี้ไม่รู้หรอกว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้ แต่ที่แน่ๆรายการของน้าเน็กดังขึ้นแน่นอน จากที่คนไม่รู้จักรายการก็รู้จักมากขึ้น ทั้งนี้ต๊ะนารากรบอกว่าในไลฟ์ล่าสุดของน้าเน็กนั้นน้าเน็กไม่ดึงดันไม่แก้ตัวและยอมรับว่าพลาดไปจริงๆน้าเน็กเชือดไพรวัลย์ในวันศุกร์และวันเสาร์ก็มาเชือดซ้ำที่น้าเน็กไลฟ์ขอโทษแบบขอไปทีนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่พลาดในพลาด น้าเน็กยังยอมรับอีกว่าก่อนที่ไพรวัลย์จะชี้แจงและเดินทางออกจากรายการมีการพูดคุยกันก่อน แต่คำพูดของน้าเน็กที่ทำให้คนเข้าใจผิดและคิดว่าไพรวัลย์ไม่มีมารยาท คนทำงานหน้าจอนั้นไม่มีสคริปต์แม้จะมีปัญหาสูงก็มีวันพลาดได้ จากนี้ขอให้เดินหน้าต่อไปเพราะยังมีเรื่องดีๆอยู่อีกมาก สุดท้ายนารากรได้ตั้งข้อสังเกตว่าน้าเน็กใช้เวลาขอโทษได้คุ้มแรงมาก เพราะเวลาแค่ 12 นาที ตัดเข้าโฆษณาได้ถึง 3 ครั้ง นั่นหมายความว่ามีโฆษณาทุกๆ 4 นาทีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งตั้งข้อสังเกตไลฟ์ชี้แจง ล่าสุดของน้าเน็กมองว่ามีการวางแผนเตรียมการไว้แล้วหรือไม่ เพื่อสร้างกระแสโปรโมท เพราะจับสังเกตตรงคลิปชี้แจงเพื่อขอโทษที่ไม่มีชื่อไตเติลที่สอดคล้องกับเนื้อหา แต่เลือกใช้คลิปอีกรายการเป็นการโปรโมทคอนเทนต์เรียกคนดูได้วิวได้ค่าโฆษณาแทน และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ